อ้าวใครได้บ้างหลังจากที่ฟังไปเมื่อกี้ because ต่างจาก because of ยังไงเอ่ย
Because ตามด้วยประโยคค่ะ
Because ตามด้วย sentence ประโยคค่ะ
ใช่
Because of ตามด้วยคำนามค่ะ
Because of ตามด้วยนาม
ใช่นามหรือ v.ing โอเคไหม จะบอกว่า I come late ปอยอคือประโยคนะ ถ้าพี่บอกว่าฉันมาสาย ฉันมาสายตลอดเลย because of อย่างเงี้ยพี่ก็ต้องใช้ getting up late เห็นปะนี่คือ because of แต่ถ้าเป็นพี่ใช้เป็นประโยค พี่ก็จะแบบ I come late because I get up late ได้ไหมคะอ่ะตรงนี้ผ่านไหมคะ because บวกประโยคกับ because of บวกนามหรือ verb เติม ing อันนี้ถามก่อนใครไม่ผ่านตรงนี้บ้างสำคัญเลยก็คือเวลาที่เราทำอะค่ะ พวก grammar เงี้ย เราจะต้องแบบมีการกะประมาณได้ว่าอะไรจะต่ออะไร เข้าใจไหมว่าเฮ้ยอันนี้มันจะบวกคำนาม อันนี้บวกประโยคอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องกะประมาณได้ และ because of อ่ะมันจะมีสหายของมัน อ่ะเดี๋ยวขอไหนๆมาละ แล้วเพื่อนๆยังเข้าไม่เต็มก็ synonym ไปเลยเบาๆ เฮ้ย synonym คืออะไร synonym คือคำที่มี
ความหมายคล้าย
ความหมายเหมือน
หมายคล้ายกัน
น้องๆ บางคนยังไม่ได้คำนี้พี่ว่าควรจะเอาไปนะ synonym คือคำที่มีความหมายเหมือนกัน เช่นแบบอย่างคำว่าน้ำก็แบบสายชลวารีอะไรอย่างนั้นอะอารมณ์นั้นค่ะครูภาษาไทยก็จะได้เข้าใจคำไวยพจน์ <laughs> ใช่ไหมเออ นั่นแหละ มีบางคนไม่ได้ไงก็เลยพูดนะคะ จะได้แบบจะได้ไปด้วยกันไม่เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังอารมณ์นั้นนะ because of มี synonym คืออะไรบ้างนะคะ synonym ของ because of คือเมื่อกี้บอกไปแล้วเอาใครจำได้บ้าง
Due to ค่ะ
ใช่ because of คือ due to ค่ะ แล้วก็อะไรคะ O อะไรคะ อันนี้อาจจะยากขึ้นนิดนึง owing to และอีกคำหนึ่งนะคะ Thanks to ไอเนี้ยไม่ได้แปลว่าขอบคุณค่ะนะ มันแปลว่าเพราะว่า thanks to ว่าเพราะว่าละก็จะเริ่มแบบมีความแบบยากขึ้นอีกนิดหนึ่งอ่ะ due to owing to thanks to นะคะ แปลว่าเพราะว่านะคะ ก็เอาคำศัพท์ไปนะ แต่ due to เนี่ยควรจะได้นะคะ ปกติอะเวลาเราเป็นหนี้ใช่ไหม แล้วแบบเราต้องจ่ายแล้ว อุ้ยถึง due แล้ว ประมาณนั้น แต่ due to เนี่ยมันไม่ได้มีความหมายเกี่ยวกับเรื่องว่าหนี้ครบกำหนดนะคะ แต่ว่ามันพูดถึงเรื่องของ มันแปลว่าเพราะว่าบวกคำ because of, due to, owing to, thanks to นะคะ ส่วนคำว่า because เนี่ยที่ให้ synonym ไว้นะ synonym คือ because แล้วก็ since นะคะ for แล้วก็ as ฝากด้วยสี่ตัวนี้เวลาเจอ since ไม่ใช่แบบ อุ้ย since ตั้งแต่ ต้องเป็น present perfect has have บวกกับช่อง3เรียนมาแบบแน่นมากอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆ คือคำที่จะบอกก็คือว่ามันไม่ใช่แค่นี้ไง มันสามารถที่จะ since โดยคำคำหนึ่งอ่ะมันแปลได้หลายความหมายและ since เนี่ยในความหมายที่คนนิยมใช้คือมันแปลว่า เพราะว่าบวกเหตุได้ด้วยนะคะ เออบวกสาเหตุนะคะ ก็ถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องใช้กับ present perfect อะใช้ได้กับทุก tense เลย นี่คือ because กับ because of ซึ่งเป็นประเด็น grammar อีกประเด็นหนึ่งที่พี่ว่ามันจะออกข้อสอบบ่อย